เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ
แต่ลูกอมหนูอ่ะ
สวัสดีค่ะอัญชัน
นี่สิ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวได้เวลาเรียนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูเพิ่งจะพาเด็กนะคะ มาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะ และสำหรับวิชาภาษาอังกฤษของ
ชาฝันอีกจิตเลย
ในวันนี้นะคะ เพิ่งจะพาเด็กมาฝึกอ่านออกเสียง A ถึง Z เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้อ่านกันมาหลายวันแล้วนะคะ
ยิงจัง อะไรไหมรู้จักเปล่าว่าอะไร
ค่ะสำหรับสมาชิกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีน้องอัลฟานะคะ มีน้องอะตอม มีน้องอัญชัน แล้วก็มีน้องซันนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มฝึกอ่านออกเสียงนะคะ อักษร A ถึง Z กันเลยนะคะ ตรงหน้าจอของเด็กขึ้นเป็นรูปภาพหรือยังคะ
เรียนแล้วค่ะ
ขึ้นเป็นรูปภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
ว้าวรู้สึกว่าอะไร อะไร
อืมตั้งใจค่ะ
N X มุก
<laughs> เก่งจังเลย มาดูนะคะ อักษรตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ อักษรตัวที่หนึ่งนะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวที่หนึ่งก็คือตัว A นั่นเองนะคะ ตัว A นะคะ จะอ่านออกเสียง A แอะนะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตามพวกนะคะ
เอ
A
เอ
แอะ
เอ เอ
หนึ่งรอบนะคะ A แอะ
เอ เอ
เก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาก็คือตัว B นะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตาม
ตั้งใจค่ะตั้งใจ
นะคะ B B
บีเบ
อีกหนึ่งรอบนะคะ B B
ตั้งใจเลย
บี ฮะ บี บีเหรอ
ครับ
ต่อมานะคะ
ตั้งใจ
อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ
มีรางวัลให้นะ
ตัวนี้นะคะก็คือตัว C นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามพวกนะคะ
ที่แมว
ตั้งใจค่ะ
C K
E ข
เก่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องณดา มาแล้ว อะตอมอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องด้วยนะ ตัว C อีกหนึ่งรอบนะคะ C เค
E C ข
เก่งมากเลยค่ะต่อมานะคะ
ตั้งใจดูด้วยค่ะเช็คกระดูกด้วย
อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว D นะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ D เด
ดีเดอ
ดีดึก
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ตั้งใจ
D เด
ดีดึก
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว E นะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ
ดูสิครับ
E A
E เอ
อีกหนึ่งรอบนะคะ E A
E E เอ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมา อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว F นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ F
เอ F
อีกหนึ่งรอบนะคะ F
F
เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ คือ ตัว G นั่นเองนะคะ ตัว G นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ G เก
จีเจ
E เจ
ตั้งใจก่อนสิคะลูก
G เก
E ก
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว H นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ S
H
อีกหนึ่งรอบนะคะ H
H
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว I นะคะ ตัว I นะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ I E
ไอ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ตั้งใจดูเช็คลูกค่ะ
อันนี้มันเป็นเลขหนึ่งไม่ใช่เหรอ
I
Y ค่ะ
ไอเป็นเหมือนเลขหนึ่งเลย
คล้ายๆค่ะ
คล้ายๆยอมที่หนูดูเลย
ต่อมานะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาค่ะ ตัว J นะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัว J นะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ J เจ
เอเจ
อีกหนึ่งรอบนะคะ J เจ
เอเจ
เช็คกระดูกด้วยค่ะ
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ
ดูสิ
ก็คือตัว K นะคะ เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะ
ตั้งใจก่อนค่ะ
เอถูกไหม
คะ K
ตั้งใจก่อน
K
รวมกัน เอ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
โอเค
K K ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว L นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ L
L
อีกหนึ่งรอบนะคะ
G
L
ว่าแข่ง L L
ต่อมาค่ะ
O
อักษร ภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ
By this
ก็คือตัว
right
M นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ
S
M
M
อีกหนึ่งรอบนะคะ M
M
M
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ อักษรตัวนี้นะคะก็คือตัว N นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ N
N
อีกหนึ่งรอบนะคะ N
N
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว O นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ O ออก
O
อีกหนึ่งรอบนะคะ O ออก
O O
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว P นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ P P
P พูดเสียงหาใช้กัน
E
อีกหนึ่งรอบนะคะ P P
E P P
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว Q นะคะทีนี้เด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ Q P
สี
อีกหนึ่งรอบนะคะ Q P
Q
เก่งมากเลยค่ะ
คิวเปิดคนผู้
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว R นะคะ
แมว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 
ตัว R นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ
โอ้ ย
R
โอ้ย
อีกหนึ่งรอบนะคะ R
R
เก่งมากเลยค่ะ
R
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็คือตัว
ตัวอะไรลูก เอส
S นะคะเด็กๆอ่านตามครูเฟื่องนะคะ S
เอ
S
S
มา
อีกหนึ่งรอบนะคะ
นั่งเรียนค่ะ
S
เพื่อนนั่งเรียนอยู่เรียนเรื่อง
S
S
S
เรียนมาเรียน
ต่อมาค่ะ
ค่ะ
อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ
นะคะ
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว T นะคะ ตัว T นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูเฟื่องนะคะ
ตั้งใจค่ะ
T เถอะ
อีเพ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ที่
T เถอะ
อีเห
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว U นะคะ
ตั้งใจค่ะ
เด็กๆอ่านออกเสียงตามครูนะคะ U อ่ะ
ยูอะ
อีกหนึ่งรอบนะคะ
ยูอ่ะแล้วค่ะ
ย
U
ู
อ่ะ
อะ ยูอะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ
อืม
ก็คือตัว V นั่นเองนะคะ ตัว V นะคะ เด็กๆอ่านตามครูนะคะ
ตั้งใจค่ะ
V
เ
เก่งมากเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ V
ว
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว W นะคะ ทีนี้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ
ตั้งใจค่ะลูก
W
แล้วก็ยู
อีกหนึ่งรอบนะคะ W
ไปอยู่
เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว X นั่นเองนะคะ ตัว X นะคะ เด็กอ่านตามนะคะ X
เอ
อีกหนึ่งรอบนะคะ X
เอ
ต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมานะคะ ก็คือตัว Y นะคะ ตัว Y นะคะ เด็กๆอ่านตามพวกนะคะ
ตั้งใจค่ะลูก
Y
วาย
อีกหนึ่งรอบนะคะ Y
วาย
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายตัวนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
โอเค
อ่าค่ะตัว
เก่งมากเลยค่ะ ภาษาอังกฤษตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ก็คือตัว Z นะคะทีนี้เด็กๆอ่านตามนะคะ Z
ตัวอะไร
อีกหนึ่งรอบนะคะ
มั่นชันค่ะ
Z
อย่าพอลึกเลยนะคะ ตั้งใจค่ะลูก
มา
ไม่ดีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ
ดูซิมีไหมคะ
มันมีไปหยิบสิ ก็มันมีไปหยิบสิมันปิดก่อนนะเดี๋ยวจบ
หนังสือเล่มนี้นะคะ
นะเดี๋ยว
ไม่นั่งอยู่ไม่ปิด
หนังสือเล่ม Standard Handwriting นะคะ
ไม่ต้องปิด ปิดไม่ได้ค่ะตอนนี้
เพราะว่ามันไม่มีที่ปิดหรอก
โอเคมานั่งซิทรอดาวรอ
จับปากกาได้เหรอ เจอแล้วจ้าค่ะ
ถ้าเจอแล้วนะคะ เปิดมาหน้านี้รอเพื่อนได้เลยนะคะสำหรับคนที่เจอแล้ว หน้านี้นะคะก็คือหน้าที่ 11 นะคะ หน้าที่ 11 นะคะ จะอยู่ด้านบนฝั่งขวามือนะคะ หน้าที่ 11 นะคะ จะมี 1 นำ 1 นะคะ มีเลข 1 นำเลข 1 นะคะ 2 ตัว เปิดมารอเพื่อนได้เลยนะคะ ค่อยๆเปิดทีละ1หน้านะคะ เด็กๆลองฝึกเปิดด้วยตนเองนะคะ จะได้หาเจอนะคะ
ตัวอะไรคะ ตัวอะไร
ดีรักนะ
ดี
อ๋ออยู่ไหนลูก
เปิดเอง
ต่ออีกอันหนึ่งอ่ะ
โอเค
ถ้าเจอกันทุกคนแล้วนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะฝึกคัดตัวอักษรตามรอยปะนะคะ
ตั้งใจค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอักษรตัวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยเล่นสิคะลูก
ตัวอักษรตัวนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
ตัวอะไรคะ
ตัวดี เด็ก
เก่งมากเลยค่ะ D dog สุนัขนะคะ ตัวนี้ก็คือตัว D นะคะ
Good
อักษรภาษาอังกฤษตัว D ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู
ดีดีเล็ก
วิธีการเขียนตามรอยปะตัว
Good
D อย่างถูกวิธีนะคะ
นี่บิ๊ก
ตัวนี้นะคะเป็นตัวสีดำตัวนี้เราไม่ต้องไปเขียนนะคะ
อืม
เพราะว่าเขาเขียนมาให้เราดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ
นี่ ทำอย่างนี้นะคะ
เด็กๆเห็นตรงหมายเลข
ก็
ดูนะ
1 ตรงนี้ไหมคะ
ทำเป็นแล้ว
นี่
ตรงหมายเลข 1 ตรงนี้นะคะ
นี่สอน
นี่มาแล้วค่ะ
แล้วเขาก็จะมีลูกศรตรงนี้นะคะ
พอแล้วลูกมานี่
ลูกศรชี้ลงมานะคะ
พอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะ น้องชันพูดครั้งเดียวรู้เรื่องค่ะ
ทีนี้ลูกศรตรงนี้นะคะ จะชี้ลงมาตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ
เร็ว
ลากเส้นตามรอยปะ ลูกศรนะคะ ตัวที่1ก่อนนะคะ เดี๋ยวหยิบดินสอแป๊บหนึ่ง ได้แล้ว
เนี่ย
ต่อมา
เลย
ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนจากเลข1ก่อนนะคะ ก็คือจากตรงนี้นะคะ จากด้านบนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลากตรงลงมาแบบนี้นะคะ ลากตรงลงมาแบบนี้เลย จากนั้นก็ยกดินสอนะคะ แล้วก็มาเริ่มจากตรงหัวตรงนี้นะคะ แล้วก็โค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ให้เขานะคะ
9
ของครูเฟื่องเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าครูเฟื่องใช้เป็นเมาส์นะคะ เขียน
บ้าน
แต่ว่าเด็กๆใช้เป็นดินสอเด็กๆเขียนสวยๆนะคะ
มานี่
ค่อยๆลากนะคะ
ดี
ก่อนที่เด็กๆจะเขียนนะคะ เด็กๆจะต้องจับดินสอให้ถูกวิธีก่อนนะคะ
เยี่ยม
เด็กๆจะได้เขียนได้นะคะ
นั่งลง
อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ พยายามเขียนอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ค่อยๆลาก ใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ วิธีการเขียนนะคะ เราจะเริ่มจากบรรทัดที่1ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวที่1ไปตัวที่2 3 4นะคะ ไปเริ่มจากเขียนข้างล่างก่อนได้ไหมคะ เขียนข้างล่างก่อนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนจากด้านบนก่อนนะคะ เมื่อเขียนไม่ค่อยสวยเลย เด็กๆเขียนสวยๆกว่าของเลยนะคะ นี่เลยตัวดี ลากตรงลงมา
ย่าพอ
นี้แล้วก็โค้งไปด้านหลัง โค้งลงมาด้านล่าง แบบนี้นะคะ ครูเพิ่งเขียนให้เด็กๆดู1บรรทัดนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าตัว D นะคะ ตัว D พิมพ์ใหญ่นะคะ เขาจะเขียนเต็มบรรทัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องลากเส้นตามรอยปะให้เต็มบรรทัดเลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะให้เด็กๆเขียนเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเขียนตัว D พิมพ์เล็กก่อนนะคะ
เขียนขี้เกียจสิ
เดี๋ยวเราจะมาดูตัว D พิมพ์เล็กนะคะ
เขียนได้ยากไม่ได้เรียน
ตัว D พิมพ์เล็กนะคะ เราจะเริ่มจาก ม้วนหัวของเขาก่อนนะคะ ตรงหมายเลข1เหมือนกันนะคะ เขาจะม้วนหัวแล้วโค้งลงมาแบบนี้นะคะ โค้งมาด้านล่างแบบนี้นะคะ จากตรงนี้เลย ม้วนหัวให้เขาแล้วโค้งลงมาด้านล่างแบบนี้ จากนั้นก็ยกดินสอนะคะ แล้วก็มาเติมหางให้เขานะคะ จากด้านบนนะคะ ลากลงมาด้านล่างนะคะ เติมหางให้เขาแบบนี้นะคะ ทีนี้เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่าตัว D พิมพ์เล็กนะคะ หัวเขานะคะจะอยู่แค่ครึ่งบรรทัดนะคะ ส่วนหางเขาจะยาวเต็มบรรทัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เขียนให้ถูกต้องนะคะ ม้วนหัวโค้งลงมาด้านล่าง
แม่จ๋า
จากนั้นก็ยกดินสอแล้วก็เติมหางให้เขาค่ะ ลากตรงลงมา ตรงนี้ก็ ม้วนหัวลากลงมาโค้งมาด้านล่างแบบนี้ แล้วก็ เติมหางลากตรงลงมา แบบนี้นะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนด้วยตนเองนะคะ ถ้าเขียนไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เขียนด้วยตนเองนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกตอนนี้ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆก็จะทำได้ด้วยตนเองนะคะ โค้งมาด้านหน้า แล้วก็เติมหางลากตรงลงมา แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเขาเพิ่งจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ได้เขียนตามรอยปะนะคะ อักษรภาษาอังกฤษตัว D พิมพ์ใหญ่แล้วก็ D พิมพ์เล็ก ให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ทายกันนะคะว่า
ตัว
ตัวอักษรที่ครูเพิ่งจะเขียนนะคะ คือตัวอะไรเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าเด็กๆอาจจะรู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษกันบ้างหรือเปล่านะคะ
มันจะเป็น
เดี๋ยวมาหน้านี้ เดี๋ยวเพิ่งเต็มจอได้แล้ว มาหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วให้เด็กๆทายนะคะว่าเขาคือตัวอะไรนะคะ เดี๋ยวมาเริ่ม
ไอไอ เอ เอ เอ
มาดูกันเลยนะคะ
อะไรเหรอ อันนี้เพื่อนเหรอ
เอ
ครูได้ไหม
เอ
ดูนะคะ
เอ ดีเจียวเต็นเออีเอ
ไปทำไงเขียนยังไง
เต็นเอ เต็นเอ
เสร็จยังเสร็จแล้วบอกแม่ดิ เสร็จแล้ว
มาดูตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวที่หนึ่งที่คุณกำลังจะเขียนเลยนะคะว่าคือตัวอะไรนะคะ ลากตรงขึ้นไป แล้วก็ลากเฉียงลงมา จากนั้นก็ เติม ตัวนี้คือตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ
ตัวบีตัวเอ
เก่งมากเลยค่ะตอง
ตัวเอ
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ
Yes.
ตัวเอ
ก็คือตัว A นะคะ
Good job.
ตัว A นะคะ
อยู่ไหน
ลากลงมาลากลงลากลงแล้วก็
เขียนยังไง
อักษรภาษา
ลากลงมาลาก
A
อังกฤษตัวนี้จะเป็นตัว D พิมพ์ใหญ่นะ
ลงมา จากบนลงล่าง
A
คะ
เอที่เราเล่นกันน่ะ ที่เราเล่นกันดีกว่า
เดี๋ยวผมจะเขียนตัวต่อไปนะคะ
บ้า บ้าเอาค่ะต้อง
ดูดีๆนะคะ ตัวต่อไปนี้ที่คุณจะเขียนคือตัวอะไรนะ ลากตรงลงมา
อีที่ตก
แบบ
แปด แปดที่ตก
จากนั้นยกดินสอ
ยี่
ตัวนี้ตัวอะไรนักเรียนเนี่ยตัวนี้คุณครูเขียนไว้ในตัวอะไรเอ่ย
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ
ตัวอะไรคะ พานให้กระดูก
ดี
บี
ตัวอะไรนะ
บี
เก่งมากเลยค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว B นะคะ
เราจะเสร็จแล้วครับลูก
ตัว B พิมพ์ใหญ่นะคะ
เออ คือชอบ
ลงมาก่อนเห็นไหมข้างบนลงล่าง
ต่อมาเลยค่ะ
ยาตัวตี
เห็นไหม
โอ้นี่ไงตัวบี
ก็ลง
ต่อมานะคะก็จะเขียนตัวต่อไปแล้วนะ
นี่ ตัวบี
อืม
บีเนาะ
ตัวต่อไปนะคะ
มีรถ
เริ่มจากตรงนี้เลย
โอ้ย
โค้งมาข้างล่างแล้วก็
นะคะค่อย
แบบนี้
ดูดูดู
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรคะ
เนี่ย
ๆลากลงมาค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย ตัวนี้นะคะก็คือตัว C นะคะ
สี่
เป็นตัว
ที
C พิมพ์ใหญ่นะคะ
นี่หนูเรียกว่าจะตี
ถ้าเป็นตัว C พิมพ์เล็กจะเป็นตัวเล็กๆแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ เขียนเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเขาจะเขียนตัวเล็กนะคะ
ไม่เหมือนเลยค่ะ
อันนี้จะเป็น C พิมพ์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว C พิมพ์เล็กนะคะ
เอาของดีให้เสร็จกันของดีให้เสร็จกัน
ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะเขียนเต็มบรรทัดเลยนะคะ
โอเคสวยแล้วสวยแล้วตั้งใจสวยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาดูตัวต่อมาค่ะ อักษรภาษาอังกฤษตัวต่อมาที่เขากำลังจะเขียนนะคะ
เสร็จแล้วลูก
ตัวนี้เลยตัวที่เด็กๆกำลังจะเขียนก็คือลาก
นี่นี่นี่
อันนี้ตี
ตรงมา นี้ แล้วก็
กัน กินปลาตะตี
เติม
ตีปลา
ตั้งใจค่ะตั้งใจนั่งให้ดีสิคะจะได้ถนัดลูก
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ดี ดี
ตัวอะไรคะนักเรียน
last one เสร็จแล้ว
อยู่
เก่งมากเลยค่ะ
ดี
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ ก็คือตัว D นั่นเองนะคะ ตัว D นะคะ เป็นตัว D พิมพ์ใหญ่นะคะตัวนี้นะคะ
นี่ รถมา
แต่ถ้าเป็นตัว D พิมพ์เล็กนะคะ จะเขียนแบบนี้ค่ะ เหมือนที่เด็กๆกำลังเขียนกันเลยนะคะ แล้วก็เติมหางของเขาลงมา
นี่ไม่ นี่
แบบนี้เลย
มันนี้เลย
ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว D พิมพ์เล็กนะคะ ตัวนี้เป็น
นี่เป็นรอยอะไรอ่ะ
พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมานะคะตัวสุดท้ายนะ
อยากเซมเฟมกันเลย
ใช่ same same ใช่
คะที่เขากำลังจะเขียนนะคะ
same same
ก็คือ
รอยอะไร
ตัวนี้นะ
อ่ะ
คะ
same same ดีค่ะ
ลากตรงลงมาแบบนี้เลย
ลากลงยังลากลงลากลงยัง
จากนั้นก็เติมหัวให้เขาหนึ่ง
ลากลงก่อนสิคะ
เส้น
ขึ้นลงมา
อะไรนักเรียน
สองเส้นแล้วก็
ไม่ขึ้นหัวลูก
ตัว F
สามเส้น
นี่ตัวดีนะโอเค
อักษรภาษาอังกฤษตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆ
นี่ตัวอะไรคะ
ตัว
E
E
เก่งมากเลยค่ะอักษรภาษาอังกฤษตัวนี้นะคะ
จำไว้ค่ะจำไว้
ก็คือตัว E นะคะ เป็นตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องลบออกหนึ่งเส้นแบบนี้
จริงจริงจริง
พอเขาต้องลบออกหนึ่งเส้นแล้วจะกลายเป็นตัวอะไรคะ
อันนี้ตัวอะไรคะ
ตัวอะไรคะนักเรียน
ตัวอะไรคะ พูดได้ค่ะผิดไม่เป็นไร
F
สี่
ถ้าเกิดว่าต้องลบออกหนึ่งเส้นนะคะเขาก็จะกลายเป็นตัว F นั่นเองนะคะ
F ต่อไปนะ
ตัว F พิมพ์ใหญ่นะคะ เก่งมากเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวเราทบทวนกันแค่นี้นะคะ
ให้คุณครูดู
วางไว้ก่อนค่ะวางก่อนคุณยังไม่ให้ยังคุณยังไม่บอกให้คุณไม่ให้ดู
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะหมดเวลาแล้วนะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ต้องเล่นเกี่ยวแล้ว
อยากจะให้เด็ก
แล้วคุณ
กลับไป
แล้วสวัสดี
ทวนนะคะ อักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัว A ถึงตัว Z นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยปะตัว D นะคะ พิมพ์ใหญ่แล้วก็ D พิมพ์เล็กให้เสร็จให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพการบ้านนะคะ มาส่งครูเฟื่องด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้คะแนนเก่งนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ค่ะ
มันจะถึงไหมเหรอ
ไปก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเก็บภาพการเรียนของเราหน่อยนะคะ
ได้
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมา
ดาวสิคะไม่เห็นเห็นไหมเนี่ย
นะคะ <laughs> พร้อมแล้วเดี๋ยวคงจะถ่ายภาพเลยนะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม อะตอมหันหน้ามามองกล้องนะคะ โอเค หนึ่ง สอง สาม
ยิ้มสิ
ได้แล้วหนึ่งภาพ แต่ก็เพิ่งจะขออีกหนึ่งภาพนะคะ
ไปหนึ่งภาพค่ะ
ได้ แล้วก็ร้องไห้
สักครู่นะคะ อีกหนึ่งภาพนะคะอัลฟาเก็บภาพกับเพื่อนไหมคะ น้องซันเก็บภาพกับเพื่อนไหมคะ โอเค งั้นเราเก็บภาพกันแค่นี้นะคะ อีกหนึ่งภาพนะคะ
ทำภาพ
หนึ่ง สอง สาม
ทำท่าด้วย เอานิ้ว
โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ใหม่วันจันทร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายอาจารย์
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายเพื่อนๆด้วยนะ
บ๊ายบายอัน